สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Photo of Me by พยัคฆ์อีสานคนโก้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เรียกอีกอย่างคือน้ำตกเจ็ดคตนะครับ เราจะพามาดูบรรยากาศนะครับ น้ำตกเจ็ดคตนะครับ บรรยากาศ เราจะพามาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ ดูบรรยากาศนะครับ น้ำตกเจ็ดคต
แม่ไม่มีไอจีเหรอแม่
น้ำหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่บรรยากาศ ผู้คนก็จะมานั่งหาอะไรกินกันริมน้ำนะครับ ดูบรรยากาศสำหรับคนที่ทำงานเหนื่อยๆนะครับ มาดูบรรยากาศแล้วก็มาชมวิวธรรมชาตินะครับ ในวันหยุดกัน เสาร์อาทิตย์ผู้คนก็จะมาพักผ่อน มาเล่นน้ำ มากินข้าว มาแคมปิ้ง ชมนกชมหมอก
นี่แก้วที่ถ่ายที่
ชมบรรยากาศนะครับ ฝนกำลังจะตกพอดีเลย มืดฝนกำลังมาเลย ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ป่าเขาลำเนาไพรกำลัง อุดมสมบูรณ์หน้าฝน เป็น YouTube ใหม่นะครับ เพิ่งเปิดช่องก็ จะเป็นการพวก รีวิวสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำที่เล่นที่เที่ยวที่กิน ฝากทุกคนติดตามช่อง Photo of Me by พยัคฆ์อีสานคนโก้ด้วยนะครับ เผื่อ ใครสนใจแข่งท่องเที่ยว ที่ไหน ตรงนี้ก็อยู่บ้านเจ็ดคต อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศก็ดีนะครับ ร่มรื่นเย็นนะครับ ซื้อกับข้าว ซื้อเครื่องดื่มมา พักผ่อนในวันหยุด มีห้องน้ำห้องท่าให้ครบเลยนะครับ ที่ตรงนี้ เป็นเขตอุทยาน พาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดนะครับ พักผ่อน
หมูยกมือดูหมู หมูยกมืออยู่น่ะบ่เห็นบ่ โอ้ยมันอยู่ข้างถนนน่ะนะ หมูถอดหมวกออกดูหมู
บรรยากาศดีนะครับ บางคนก็จะมาแคมปิ้ง กางเต็นท์ พักผ่อนนะครับ ในยามวันหยุด สำหรับสิ้นเดือนนี้ก็วันหยุดยาวหลายวันนะครับ ใครมีแผนที่จะท่องเที่ยวหรือว่า ไปไหนก็วางแผนเดินทางนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่อีสานบ้านเรานะครับ อยู่ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ แต่เราก็มีบรรยากาศแบบนี้ให้ชมได้นะครับ บรรยากาศดีครับ แถวนี้ คนก็มานอนพักผ่อนมาเล่นกินเที่ยวในยามวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวหรือว่าถ่ายบรรยากาศน้ำตกนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น้ำตกเจ็ดคตนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ